ก็นิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเตรียมตัวนะคะหรือว่าคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีล่วงหน้าหนึ่งวันเนี่ยจะทำให้จิตใจเราสงบขึ้นตั้งใจจะมารักษาศีลหรือตั้งใจจะมาบวชเนกขัมมะ ถามตัวเองหรือยัง มันเหมือนกันไหมรักษาศีลกับบวชเนกขัมมะเนี่ย มีใครทราบหรือเปล่าคะ คือการละความชั่วการทำความดีแล้วก็การทำจิตใจให้ขาวรอบ การปฏิบัติธรรมนะคะคือการสร้างความดีเพิ่มขึ้น นะคะคือการสร้างความดีเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นในการสร้างความดีเนี่ยถ้าเกิดท่านญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ รู้หลัก มันจะไปได้ไวแล้วก็เร็ว แต่ถามว่าถ้าไม่รู้หลักไปได้ไหมได้ ที่เราโกรธมากๆโกรธมากๆโลภมากๆเนี่ยเพราะว่าเราปล่อยไปตามอารมณ์ไงคะมันก็เลยเพิ่มทวีคูณมากขึ้นมันปรุงแต่งมากขึ้น แต่พอเรารู้ตัวปุ๊บเนี่ย กิเลสมันแปลกอย่างหนึ่งมันไม่ชอบคนรู้นะคะ พอรู้ปุ๊บมันหยุดทันทีเลยมันไม่ทำงานต่อ พอมันไม่ทำงานต่อเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีกิเลสอะไรเกิดขึ้นสังเกตไหมคะพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเหมือนคนโกรธหนักๆเนี่ยสมมุติว่าเราเคยฟังธรรมะมามากๆใช่ไหมคะในอริยสัจสี่มีสี่ใช่ไหมคะที่เราต้องรู้ว่ามีอริยสัจสี่ข้อข้อที่หนึ่งคือทุกข์ข้อที่สองคือสมุทัยคือเหตุของทุกข์ข้อที่สามคือนิพพานที่เราจะต้องมีจุดมุ่งหมายข้อที่สามคือจุดมุ่งหมายที่เราจะต้องไป นะคะปัจจุบันนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราก็จะต้องไม่ได้สร้างกรรมที่เป็นการเบียดเบียนคนอื่นในอนาคตนะคะถ้าเราสร้างวันนี้อนาคตเราก็ต้องไปรับต่อไม่มีวันจบ นะคะ คือวันนี้เนี่ยจริงๆหนูอยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมเราไม่มีทางที่จะหนีกรรมได้ แม้กระทั่งเราเชื่อคำสอนก็จริงแต่กรรมมันก็ต้องเข้ามานะคะ เดี๋ยวบางคนเข้าวัดแล้วทำไมถึงได้ยังมีกรรมอยู่ทำไมถึงต้องทุกข์อยู่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวา เทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวามนุสสานัง พุทโธภะคะวะติ